วันนี้นะครับผมจะมาให้เทคนิคนะครับ เวลาที่เราข้ามบอลเราจะใช้ขาไหนนำหรือว่าเราจะใช้มือไหนในการเลี้ยงไปดีนะ มาดูเลยครับ สำหรับน้องคนไหนที่สนใจเรียนบาสเกตบอลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมีเปิดคอร์สสอนบาสลูกหลานนะครับ by เบนบุญชัยนะครับสถาบันสอนบาสเกตบอล บี บี ที นะครับยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบาสไอเคิร์เทิลอีกแล้วนะครับ นี่อย่าลืมครับโปรโมทเสื้อให้พี่เขาก่อนนะครับพี่เขาส่งเสื้อสวยๆแบบนี้มาให้นะครับโอ้โหนี่จริงๆครับใส่เล่นบาสก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้นะครับ ของเพจธานีเลยครับเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเควันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคน้องๆนะครับในการที่เวลาที่เราข้ามบอล บางคนผมเห็นยังใช้ขาผิดยังใช้มือผิดแน่นอนครับมันไม่ได้มีอะไร fix ว่าเฮ้ยเราจะต้องใช้มือนี้นะเราจะต้องใช้ขานี้แต่ว่าที่ผมบอกคือเพื่อความได้เปรียบและเพื่อความที่เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับเช่น เวลาที่เราจะข้ามบอลสมมติเรารับบอล อันนี้เราจะข้ามบอลคนป้องกันอยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมครับคนป้องกันอยู่ข้างหน้าเราเวลาเราจะข้ามไปทางขวาเนี่ย เวลาเราจะข้ามไปทางขวานี่ขวามือผมนะครับ เวลาเราจะข้ามไปทางนี้ เราต้องใช้ขานี้ในการบังและใช้มือขวาในการเลี้ยงจะเป็นอย่างนี้ครับเวลารับบอล คนป้องกันอยู่ข้างหน้า เป็นอย่างนี้ รับบอลถ้าจะข้ามไปทางซ้ายทางนี้ ให้ใช้มือซ้าย แล้วก็ใช้ขาขวาบัง ในการข้ามไปเห็นไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้ไปต่อ ครับ ตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้คือการใช้ เวลาที่เรารับบอลนิ่งๆแล้วเจอคนป้องกันอยู่หน้าเวลาจะข้ามทำไมต้องเป็นอย่างนั้นครับ ขาเวลาที่จะบังอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อให้คนป้องกันจะมาป้องกันยากขึ้น แล้วบอลเนี่ยมันอยู่ห่างเห็นไหมครับ บอลมันอยู่นี้ เขาจะเข้ามาป้องกันเขาอาจจะฟาวได้ เหมือนกันคนป้องกันอยู่นี่หลายคนบางที ถนัดขวาครับ ข้ามด้านซ้ายแต่ก็เลี้ยงด้านขวาอย่างนี้อ่า ขาถูกแล้วแต่มือไปอย่างนี้ก็เจอตัดบอลได้เห็นไหมครับ หรือ ข้ามด้านนี้แล้วใช้มือนี้อันนี้ก็จะ ผิดนะครับ โอเค แต่มันจะมีจังหวะครับ มันจะมีจังหวะนิดนึงคือหมายถึงว่ามันจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกันนะครับตรงที่ถ้าเกิดว่า เราเลี้ยงมา เราเลี้ยงมา แล้วเราเจอคนป้องกันอยู่ เราเจอคนป้องกันอยู่เนี่ย เราจะ เราจะเลี้ยงผ่านเขา บางทีแน่นอนครับ เราอาจจะเลี้ยงผ่านอย่างนี้ ถามว่าไอ้ช็อตช็อตเนี้ยมันต้องเลี้ยงมาอยู่แล้วแต่ว่า ช็อตก้าวขา สมมุติคนป้องกันอยู่ เราเลี้ยงมา ยกขวา ไปซ้าย ให้เลี้ยงก้าวซ้ายไปเลยนะ เพราะเราจะเลี้ยงผ่านเขาเห็นไหมครับ ช็อตนี้เราเลี้ยงซ้าย ยกซ้ายไปขวาให้ก้าวขาขวาไปเลย พอเข้าใจไหมครับ มันจะต้องไม่ต้องมาไขว้ขากันนะครับ เราเลี้ยงมา เลี้ยงมามือซ้ายยกซ้ายไปขวาตึ้งตึ้งตึ้งอย่างนี้ คือเลี้ยง ยกซ้ายไปขวาถ้าเลี้ยงมาทางขวา ยกขวาไปซ้ายก้าวขาซ้ายมาเลยปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นก้าวต่อไปเลยตรงนี้จะบอกให้มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เรา เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้เร็วกว่านะครับ อ่า ลองไปใช้กันดูถ้าจับจังหวะปกติข้ามอันนี้มาฝั่งนี้ จับจังหวะปกติข้ามฝั่งนี้แต่ถ้าเลี้ยงมาไม่เหมือนกัน เลี้ยงมา ปึ๊บ ปึ๊บไปเลย เลี้ยงต่อไป เลี้ยงมา ยกซ้าย ไปขวาไปเลยนะครับยกต่อไปนี่เป็นเทคนิคที่ ผมใช้อยู่ตลอดนะครับ บางทีบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับสอนน้องๆบางทีน้องๆระดับโตๆขึ้นมาก็ยัง ออกตัวขาเนี่ยออกขาไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้องนะครับโอเคเราไปฝึกกันดูนะครับน้องๆแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป